ขนลุกหนาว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 
ขนลุกจัดและตอนนี้เราอยู่ในรายการพี่เป็ดมือทอง
พี่เป็ดมือทองแล้ววันนี้อยู่กับกล่อง สองพันยี่สิบห้า Bowman Draft นะครับ
อืม โห
หาใคร
กล่องนี้นะครับ หาเคทแอนเดอร์สันนะครับ แล้วก็เอ่อ
อิลลี่วิลลิส
อีลีวิลิสนะฮะโอ้โหเป็น
ตัวนี้ตัวตี
ใช่ถนัดสองข้างด้วย
เดือดเดือดเดือดนะครับ
ซ้ายขวาเลยนะครับ
หนุ่มน้อยคนนี้จะเป็นคนที่เราอยากได้ในวันนี้
ใช่ ใช่นะครับ เพราะว่ากล่องนี้บอกว่า top prospect เยอะมากนะ ดาวรุ่งนี่แบบ อีกหน่อยเราสิบยี่สิบปี เอ้ยไม่ <laughs> ห้าสิบปีนะห้าถึงสิบปีนะโหพวกนี้นี่ดังแน่นะ
อ่าอ่าอ่ามามามา
นะ
กล่องนี้ก็สามเซนนะครับ แล้วก็สามสิบสองการ์ด per pack เรียกว่าแพ็คหนึ่งหนามาก
โอ้โห แกเหนื่อยผมบอกเลย
นี่สิบสอง แพ็ค per box นะครับดูไปชัดๆนะครับ
ใช่นะครับ ใช่ใช่
มาครับ ไม่เสียเวลานะครับ Bowman Draft สองพันยี่สิบห้า
ใช่
อิลลี่วิลลิส
บอก ไม่ใช่เคทแอนเดอร์สันนะ แล้วก็มีแบบว่ามีคนหนึ่งชื่อโจเจลพาร์เกอร์ ชื่อเท่มาก
เทเทเทสงสัยเท stand ได้เฮ้ย
ใช่ใช่เขาโหดเกินลงไหว
นี่ น่าจะหนาจัดเลย โห Bowman Draft ไม่ได้เปิด
ใช่
Bowman นานมาก
ใช่
โอ้
โอ้
แน่นจัดเลย
ปิดเปียะ
นึกว่ากล่องจัมโบ้ แต่จริงๆมันก็การันตีคล้ายกล่องจัมโบ้นะ เดี๋ยวเอามากัน
ใช่นะสามเซนเลย
เนี่ยดูดิ หนาเตอะเลยเนี่ย
ใช่หนามาก
นับดูครบเปล่า ครบแหละ
ใช่ ทั้งหมดกี่แพ็คนะครับ
สิบสอง
สิบสองนะ
หนาเตอะเลย
สองสี่หก
มา
แปดสิบโอเค มา
ผมก่อนนะ
เอาก่อนเลยครับ
อิลลี่วิลลิส
ทำไมรู้สึกแปลกๆมันมีพลังงานบางอย่าง
ทำไม ว่าเราจะได้ของดี
เฮ้ย ต้องรอดูนะ
พีน่าอาเมตส์
อ่า ไปไวๆเลยนะฟึม
อ่า แคนซัสซิตี้นะครับ นิวพอสกีนไหมเนี่ย
เฮ้ย พิตเบิร์ก พิตเบิร์ก
อ่าไปเร็วๆนะครับ เนี่ย first Bowman เนี่ย
อื ม
อ่า บางคนเขาก็ first Bowman คือโผล่มาในการครั้งแรกนะ
อ่าครับว้าว
อันเนี้ยอันเนี้ยคืออาจจะเป็นปีสองแล้ว
ใช่ใช่เฮ้ย นี่ไงครับอ๋อ เป็นเบสตกใจ
อ่านี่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 อ้าว
อิลลี่วิลิสอ่านี่แยกไว้ก่อนเลย
เลยป้ายเลยป้าย อ่ะ เดี๋ยวแยกไว้ก่อนแยกไว้ก่อนเดือด ตัวเดือด ตัวเดือด
อนาคตตัวเป็น star นะ
อ่า เดี๋ยวไป เดี๋ยวจะเจอโคมละ อ้าว มูร่า มูร่า อืม อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนนั้น
แมทธิวมูราโอ้มีดอจเจอร์ด้วย
อ่า โอเค เอเดนเวส นะครับ ดอ เจอร์ draft first Bowman
อืม
แยกไว้ครับทีมโปรด
โอ้เป็นโครง
ทีมนี้ก็ปั้นดาวรุ่งเยอะนะ
ใช่ครับ โอ๊กแลนด์ ล่าสุดก็วิลสัน
อ่า เดี๋ยวมี อ่า ตัวตีไป
นิกเบเกอร์
เดี๋ยวแยกโคมไปนิดนึง เฮ้ย
เฮ้ย อะไรน่ะ
เฮ้ย การ์ด stat ว่ะ
ชื่ออะไรอะชาซาเวีย
อืมเอ็กซาเวีย
ซาเวีย <laughs> ซาเวีย
อันนี้ไมชิโนดะป่ะ
ใช่
ไม่ไมซิโรตะ
ไมซิโรตะซิโรตะซิโรตะ
พอสกีน
เฮ้ย ไม่ใช่ คอนอร์กิฟฟินว้า
เดือด เดือดเดือดอ่า โอเค ไป อ่า ตาคุณละ
มา
เฮ้ย
การหนามาก
อิลลี่วิลลิสเว้ย อ่า อ่า เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ก่อน
เอาได้ครับ นี่นะ นี่นะครับ ใบแรกนะ เข้าไปใบๆเลยนะ ฟึม เจดีทอมสัน กล่องนี้แล้วก็จะเงียบๆนะฮะเพราะว่านักกีฬาส่วนใหญ่นี่คือยังเป็นแบบดาวรุ่งแบบดาวรุ่งจะอะไรอะ
เฮ้ย โชตะไอ้โมริตัวนี้ที่เซ็นคัน
เออใช่ป่ะของโอ๊กแลนด์ทีมเดียวกัน
น่าคิดว่าใช่นะใช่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 ละใช่ละอ่ะ
น่าใช่นะน่าใช่นะครับ ถ้าใช่เดี๋ยวไว้
ที่เขาเซ็นคันจิ
ใช่เดี๋ยวขึ้นรูปไว้นะฮะ ไปแล้วโอ้ดอจเจอร์ไมค์ชิโรตะ
ชิโนดะ
เควินมานี่ แคนซัส โอ้วอชิงตันวอชิงตันนี่ก็ดาวรุ่งเยอะ
เฮ้ย Jesus Made อ่ะแต่ว่าเป็นไม่ยังอยู่อ่าไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
first ละมันเป็นปีที่แล้ว
ใช่
Jesus Made ตัวนี้ตัวที่เขาหากันเลยปีที่แล้ว
ใช่ ไปไวๆเลย โอ้คนเอเชียเยอะเหมือนกันนะ อู
อ่าเควินแมคโกนิเกิล
้ คนนี้เหมือนจะติดเป็น top
Detroit Tigers
ใช่เป็น top prospect เหมือนกันนะคนนี้
อ่าเป็นแบบนี่ใบพิเศษนะครับใบสี่
น่าจะเป็นดาวรุ่งที่ดี ใช
แยกไว้กัน
นี่เป็นโคม ผู้คนนี้เท่จัง เอ เจ รัสเซล เจ อาร์ ริชชี่
ชอนแกมเบิล
ชอแกมเบิล
First Luke Lacrosse
ลูกสคออุ้ยเอ้ย
เอ้ยรันเปล่า ดอเจอร์ด้วย คนเกาหลีปะ
อะไรอะ
ชิง
ฮังโซ
เฮียนสโก เขาเป็นคน นี่ครับ นี่
อ๋อ
นี่ครับสวยนะ
สวยสวยครับ
เป็นแบบเป็นฟ้านะเป็น blue blue on blue แต่ว่ามันไม่
ดูเป็นสี เดียวกับเสื้อเลยอ่ะ
run นะเนี่ย
ใช่แต่สวยมาก
อ่าสวยสวยสวยอ่ะแยกไว้กัน
อ่าต่อไปอ่ะ อ่าต่อมากุสเวอร์เมนเลเดสแอนโทนีแอนสันโอ้หมดแล้วซองนี้โอ้ยโอเคนะได้
อ่า ได้ blue on blue มา
บรวนบูมาหนึ่งใบ
เขาเป็นคนอะไรเดี๋ยวเช็คให้ดีๆอีกทีหนึ่งมีบอกอ่าคนไทเปนะครับ
นะ โอ้เป็นไต้หวันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ค่อยเจอนะ
มาผมไปไวๆนะครับ
อืม
อืมเราเจอก็มีตัวดาวเข้ามาใหม่เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ First Woman ด้วย อุ้ยนึกว่ามาเชโด
ไม่น่าจะมานะไม่น่าใช่โบแมนละ
<laughs> มาเชโดเนี่ยจะเป็นรุ่นปู่แล้วผมว่า
เบลคมิเชล
อืม อุ้ยคนนี้เท่อะ
โอ้ยพี่หนวดเท่จัด
สิจัด
คนนี้น่าเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นป่ะดูหน้ามีความญี่ปุ่นอยู่นะ
Bryce Cunningham อุ้ยโอ้โหตกใจ
การคู่การคู่
ซิลฮอร์
ดีนเคอร์ลี่คลีฟแลนด์การ์เดียนส์
อืม
โอเค
ลิลลี่เคลลี่
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับตอนนี้ไปไปต่อ
ใช่ มา นี่นะ สองที่เท่าไหร่สองที่
สี่
สี่แล้วมา นี่นะครับ
ไปไวๆครับ ไป
ฟึม ฟึม ฟึมมานะขออนุญาต จัดก่อน เผื่อมีของดี ไป ไป ทำแลบรัวๆผมบอกเลย คาเมลอนเนลสันไทเบอร์อู้คนนี้ เหมือนคนเอเชียเลย ลุยส์พีน่าอุ้ย
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
pitcher ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
Briggs McKenzie Atlanta's Brave First Bowman อุ้ยสวยว่ะหูเซนโคตรเท่
เฮ้ย ไปนอนการ์ดด้วย สวยจัด โอ
ไม่ run นะ Atlanta's Brave เซนแรกมาแล้ว
้ย นี่โชว์กล้องเลยฮะโชว์กล้องเลย
นี่อ่านี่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 ครับ
วาย
เซนโคตรสวย Atlanta's Brave นะครับ
ใช่ทีมดีด้วยนะ
Briggs McKenzie นี่ทีมเดียวกันกับ
อันนั้นจะเบรฟ
De La Cruz
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้
เอ้ ยโรนัลด์อาคุนยาปะ
ใช่ใช่โรนัลด์คุณหน้า
อ่าอ่า
วายทีมดีทีมดี
โอเค เดี๋ยวแยกไว้ก่อนครับ
นะ ต่อเลยครับต่อเลย
อ่าผมต่อให้เลยนะ
เออต่อเลยครับต่อเลย
เจมส์ทิปส์
อืม
โอเค อ่า
ว้ายลิลิวิลลิส
เอ้ยเขาหล่ออยู่นะ คนนี้เขาหล่อนะหล่อนะ
รอรอเท่เท่เท่
เหมือนพอสกีเลยสาวๆกรีด
อืมใช่
โจชัวกอนซาเลส
อืม
อ่า โอเค
ไปต่อเลยครับต่อเลย
อ่ะ
เซนเหลืออีกสองนะที่ให้ลุ้นได้
เหลืออีกสองอยากได้เส้นรันอะ
ใช่จัดมาหน่อยจัดมาพี่
รันละเท่าไหร่ครับ
สักทับทับห้าไป
ทำหนึ่งไป
โอ้ย
อืม
โอ้
ว้าอาควาอาควา
ว้าว สวยจัดสิ่งนี้ เฮ้ย
<laughs> อ่ามามาค่อยๆดู ดูทีมก่อนไหม
ดูทีมก่อนก็ได้โอ้เท้าสีแดงวอชิงตันมาเนี่ย
เท้าสีแดงว่ะ เท้าสีแดง
ฟิลลี่ ฟิลลี่ฟิลลี่ฟิลลี่
First เปล่า ถ้า first ก็น่าอ่ะเดี๋ยวเช็คกันว่า first เปล่า first เปล่า อยากได้ first เลยละ
เฟิร์สด้ว
first ด้วย
ยเอาแล้ว
ไปเลยนะ
ไปเลย
หนึ่งสองสามปึ้ง
สองสามปึ้งอุ้ย มันแฟนด้วย
เคทโอเบอร์มูเลอร์ ฟิลลี่
ทับ
ทับร้อยเก้าสิบเก้าอ่าเดี๋ยวดูก่อน
เก้าเก้าโอ้โห
เดี๋ยวศึกษานะครับ pitcher
ใช่
อ่า ค่อยๆจับ
อืม
นี่ โอเค
โอ้ทำ strikeout ไปร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครั้งนะ
ก็ตัวตัวนี้น่าจะเดือดอยู่นะอ่าดีดีดีอ่า
ดีๆนะน่าจะเป็น pitcher ที่ดีนะ
โอเคร้อยเก้าสิบเก้านี่
มา
เคทโอเบอร์มูเลอร์
<laughs>
ทีมฟิลาเดลเฟีย
ใช่ อ่ะ
ต่อกัน
ต่อเลยต่อเลยมาผมขอเอายังไม่หมด
Fractor เอาไปลุย
มันที่ผมอยากเห็นหน้าคนชื่อโจโจ้พาร์เกอร์
<laughs>
อ่านี่นะฮะอ่า
มีเอามืออ้อมมา
ซองหนามาก
ไอพี
เอ้ยได้ซองมันเหนียวของมันดี อุ้ยอ่า
อืมจับให้ถนัดถนัดนะเห็นไหม
ไปไวๆนะครับ
เฮ้ยมีสีมีสีไปก่อนไปก่อน
เอ้ย อ่า
ไปต่อมีสีอยู่
นะ เราหาของดีเลยนะ
มาแล้วอควา ร้อยเก้าป่ะ
ใช่ไหมดูดูอะไรก่อนดูทีมก่อนนะ
อืม
อะไรนะอาริโซนาดีแบ็ก
คาร์ดินัลเหรอ
ใช่ไม่ใช่ครับดีแบ็กดีแบ็ก
ไดมอนด์แบ็ก
ใช่ไดมอนด์แบ็ก เป็นเฟิร์สด้วยไปเลยนะ
เฟิร์ส ของไม่เอาเซนได้ปะวะ
ไปที่โอ้ยยังด
อารี
ี
ร้อยยี่ห้า
เป็นรันนะครับ
แพทริกฟอร์บส์
ใช่น่าจะเป็น pitcher นะ
อ้าวโชว์กล้องไป
นะ
ไดมอนด์แบ็ก
นี่
first นี่เรา first รัวๆอ่าอ่าทีที
สงสัยของดีชัวร์ อะไรเนี่ย อ่ะ น่าจะไอ้อะไร
หืม
ฟึบฟึบ
มีอะไรไหม
เอ๊ะ
insert อะไรไม่รู้
อูเป็น insert เคทแอนเดอร์สัน
Price Prospect อ่าโอเค
อุ้ยนี่คนนี้นะคนหน้ากล่องด้วย
หน้าเหมือนเลโอนาร์โดดิคาปิโอเลย
โอ้ยหล่อจัด
<laughs>
นะฮะนี่ก็ไม่มีอะไรนะโอ้นี่สวยจัด
โอเคอ่ะเดี๋ยวแยกไว้แยกไว้อ่ะ
นะต่อเลย
โอเคครับ
ถ้าเกิดว่าเรายังมีให้ลุ้นอีกหนึ่งเซนนะ
หนึ่งเซนแล้วก็ไม่รู้อีกกี่รัน
ขอดีๆ
โอเค ป่าเร็วๆ
เอนเจนเวสนี่ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะ
นั่นเป็นใบสีปะไม่
ดีทอยเหรอ
อาจจะรันอาจจะรัน
ดีทอยดีทอย
first เปล่า ไม่ first
เควินแมคโกนิเกิล
คนนี้อีกแล้วโอเค
แมคโกนิเกิล
ไปสีฟ้านะครับทับสี่เก้า
ทับสี่เก้าเก้าโอ้โหสูงจัง
โอเค
หืม
อืมอืมคืออะไรอ่ะเซน
อะไรแปลกๆมีกลิ่นมีกลิ่น
insert หรือเปล่า ไม่ใช
อ๋อเป็นใบคู่่นะครับ
แม็กซ์วิลเลียมส์โอเค
มานี่นะขออนุญาตแกะ มีที่ไหนรับสอนฉีกซองไหมครับ ผมทำงานมาจะปีสองปีแล้วผมยังฉีกซองไม่ได้เลยนะ
การผลิตมันเปิดเป็นนาที
นะโอเค มาครับ นี่นะไปไวๆนะ โคดี้โบเกอร์
อ่ะ
อุ้ย
Price Prospect
โอ้ ทาวิสบาซาน่านะครับนะ
อ่ะ เฮ้ย
อุ้ยตกใจเออครับ
Refractor โอเค
โอเค แจ็คกุลวิทกุลวิชนะเซนหลุยแล้วก็เป็น
เรียมโดย
เลียมดอย
โอเค
เหลืออีกสี่ซองกับอีกหนึ่งเซน ถ้าสมมติได้เอลลี่มาเราจะกระโดดเลยไหมครับ
เฮลี่อะไร
ไอชื่ออะไรนะ เอ่อวิลลิสอะ
วีลิสวีลิสตัวเดือด
ถ้าเรา
ตัวเดือด
ถ้าเราได้มาเราจะเราจะลั่นเลยนะ
ซูเปอร์ไป ซูเปอร์ไป อ่าดูคร่าวๆ
มา
อันนี้น่าจะเป็นโครมกับพวกใบสีนะครับ
อืม
จึ๊บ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 
อืม
โนริ
สาหร่าย
เยคอบ
อ๋อโดมินิก
นี่จะเป็น insert นี่ Price Prospect เจมี่อาโน
อาโน
โอเค
มาอีกสามซองฉีกซองก่อนทองมันเหนียว ทองมันเหนียวนะครับ มา ไปกันดูกันที่เช็คก่อน อ่า น่าจะเป็นโครมนะอืม อืม
ตัวตี
อืม กาวินเทเร่นะครับ
เทเล่
ซาเวีย
ขอเส้นลันขอเส้นลันขอเส้นลันโจโจ้ปาร์เกอร์นี่ไง
เฮ้ย ไหน อุ้ยอุ้ยชื่อเท่มากดิ
นี่โทเรนโตบลูเจส
ผมชอบเพราะชื่อเขาเลยนะ ชื่อเท่มากนะ โจโจพาร์เกอร์นะ
เฟิร์ส
เป็น first woman ด้วย นะครับ นี่เป็นริชาร์ดสันชาวโทมี่ไว้เทลมี่ไว้ ต่อไปเป็นโลดิส
โอเค
และเป็นแคเมรอนมิลเลอร์นะครับ มา
อ่า
อีกสองซอง กับอีกหนึ่งเซน
มีอีกรันด้วยหรือเปล่า
สาธุเก้าเก้าคิดว่าเซนอยู่ซองนี้ป่ะครับ
หืม
คิดว่าเซนอยู่ซองนี้ไหม
ก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่ เดี๋ยวค่อยๆดู
หรือเออเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงอิลลี่วิลลิสเซนแต่ไม่รัน
อิลลี่วิลลิส
โอเค
เฮ้ย
First Bowman Chrome อิลลี่วิลลิสนะครับ วันนี้ Mission Complete กันเรียบร้อยนะครับ
โอ้โห
โอเค เฮ้ยเขามีเซ็นแบบเซ็นฉลับอะดูดิเซ็นฉลับเซ็นฉลับ
ขนลุก อ๋อใช่
อ่าลายเซ็นสวยนะครับนี่
โอ้โหวิลลี่วิลลี่
เดือดเดือดครับ เดือดครับอิลลี่วิลลิสมามาเดี๋ยวผมใส่ซองครับ
อะไรครับเนี่ย
มามามา
โอ้โหของดีจัด
เดือดเลยครับอินรี่วิลลิส
โหแล้วมาแบบ
สวยงามครับ
กริปอะครั้งแรกเลยนะที่เปิดได้ตัวหน้ากล่องเลย
กรึบเลย
ของดีจัด
กรึบเลยฮะอิลลี่วิลลิสนี่
อื
โอเค
ม
Washington Nationals
โอ้โหของดีจัด
ขอขอรันไปด้วยไหม
ฮะอีกสักใบ
อ่า Price Protect โอเค
อื ม โอเคมา
อ่าโอเคอ่ะ คุณไปต่อ
งั้นซองนี้ผมขอเป็นรันโจโจ้พาร์เกอร์แล้วกันนะ
อ่า โอเค ไป
มาซองสุดท้ายของเรานะครับเคทคอนสแลนลุคโนแลนนะครับปึ๊บชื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 บเฮ้ยเห็นอะไรแวบๆฟึบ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 อุ้ย
เฮ้ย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 ก
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
อะไรวะเนี่ยอะไรครับน
fifty fifty หรือเปี่ล่า
อะไรครับเนี่ย
ซ้ายซ้ายบนก่อนขวาบนขวาบนขวาบนเช็คขวาบนก่อนเช็คขวาบน
ขวาบนขวาบนก่อน เฮ้ยต้องเปิดงี้แฮะต้องมองว่า
มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่ง
อุ้ย เฮ้ยวันนี้ผมก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้านผมจำได้แล้ว
แล้วดูทีมดิ
ดูทีมต่อเลยเฮ้ยเอ้ยแป๊บนึง
ติดติด แอล เอ no yes ครับปะ
ครับครับ
เฮ้ยครับมันมีตัวดีอยู่
มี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 
มันมีมีตัวดีอยู่
ดูกันเลยและ
คนนั้นน่ะไอคนนั้นน่ะไอเออ
<laughs> เดี๋ยวขึ้นรูปเดี๋ยวขึ้นรูปเดี๋ยวขึ้นรูปและและ
เออเออเออ ขอเหอะว่ะใช่เหอะ
และเป็น
ไม่
โอ
ใช่โอ้ย้แต่ดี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 เป็นตัวตี
ย โจชวนฮาร์ทอนเหรอโหชื่อโหแต่เท่มากเลยนะสวยมากอ่า
เท่เท่โหยโคตรสวยอ่ะเอาออกกัน
สวยจัด
อ้าวอ้าวซ้ำกัน
อ้าว เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
โอเคเอาดีดีดี
ได้สองใบเลยนะนี่นะครับ
ขอสลิปนะครับทีม
นี่ขอสลีปด้วยครับ
โอเคครับ
โอ้วันนี้ดวงเราทำด้วยอะไรครับเนี่ย
โจเชียฮาร์ทฮอน
ไม่ใช่คนที่พี่บอกใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อมาเอาเหลืออีกหน่อยนึงนะฟึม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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าอันนี้เป็นมีคู่ด้วยนะเคนเนวันนี่ อ่าโอเค
เป็นไงวันนี้ความรู้สึก
โอ้โห ครั้งแรก
ผลนานๆทีนะจะได้แบบเปิดแล้วได้ตัวหน้ากล่องที่แบบอยากได้ด้วย
ใช่ ใช่โอ้โหแบบคือเราพูดกันมาตั้งแต่เปิดคลิปนะครับว่าเราหาใครและวันนี้เราได้จริงๆนะครับ
โอ้โหอิลลี่วิลลิสเดี๋ยวมา recap ให้คนดูก่อนครับ
ใช่
ฮาร์ดชอนนะครับโอ้เพื่อนๆที่ชอบเบสบอลวันนี้อิ่มเอมนะฮะ
ใช่
เควินแมคโกนิเกิล
อืม
ดีทรอยต์ไทเกอร์สแพทริกฟอร์บส์
อืม
ไดมอนด์แบ็กส์ นี่วันนี้ตัวทีมโปรดผมเลยนี่
อืม
ชิงเฮียนสโก
เฮนชัวขอ
เคทโอเบอร์มิลเลอร์
อืม
ฟิลลี่บริกแมคเคนเซนและอิลลี่วิลลิส
วีลีส
เดือน
โหใจเต้น
เก่งๆครับ
ใช่
รอรอครับรอเขาสำเร็จการศึกษา
ใช่
โอ้โห
นะรอเข้าลีกนะ
เป็นไงครับโบแมนดีความรู้สึก
ก็ดีครับเป็นกล่องที่เน้นดาวรุ่งแบบจุกๆเลยนะ
การเยอะมาก
ใช่นะครับใครที่อยากแบบว่าหาดาวรุ่งไว้แบบเก็บลงในแบบพอร์ตสะสมนะผมบอกเลยว่าแนะนำ
<laughs> การเขาสวยเนี่ย insert ให้ดูใน price ไอ้
นะ การสวยด้วย
price prospect เนี่ยสวยมากนี่ให้ดู
ใช่ครับ เพราะนักกีฬาหลายๆคนที่เก่งๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาที่เป็นกล่องโบรแมนซะส่วนใหญ่นะครับ
อ่าเขาเขาเรียกว่าเป็นแบบครั้งแรกที่มันโผล่เข้ามาในการแล้วกัน่
ใช ใช่ใช่นะครับนะ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็ติดต่อนะครับสั่งซื้อได้ที่ทุกช่องทางของ The Cardster เว็บไซต์หน้าร้านหรือช่องทางอื่นๆนะครับ
ใช่ และอย่าลืมนะครับคิดถึงการ์ดเบสบอล
คิดถึง The Cardster ครับ
เซอร์นะครับ
บ๊ายบาย